ทุกคนได้เวลาเข้านอนแล้ว อย่าลืมสิ่งนี้นะจ๊ะทำทุกวันจ้า ตึงๆ เด้งๆ ดึงดังดึงดัง เมื่อก่อนน่าจะเป็นแบบรูขุมขนแบบว่าใหญ่มาก มดสามารถเข้าไปปี้กันได้เลยในรูขุมขนนี้ แต่พอได้เจอครีมก็รู้สึกว่ามันกระชับรูนะ ใช้ดีก็เลยบอกต่อ อยากให้ทุกคนหน้าเด็กลงเด็กลงนะจ๊ะนะ อยากสวยทำยังไง อยากสวยก็ต้องนอนเร็วนะจ๊ะ แต่ก่อนนอนนะคะ เราควรจะบำรุงผิวหน้ากันด้วยนะจ๊ะ อย่าอาบน้ำแล้วก็พุ่งเหลาเข้านอนเลยนะคะ ไม่ดีนะคะ ไม่ใช่นิสัย ไม่ใช่นิสัยของคนสุขภาพดีผิวดีนะจ๊ะ นะ เราต้องรู้จักบำรุงด้วยจ้า วันนี้นะ ขอสปาผ่อนคลายรีดน้ำเหลืองก่อนนอนแล้วกันนะคะ เรามีตัวนี้เลย เราต้องนวดขึ้น แต่เราก็ต้องถูครีมไปก่อน ถามว่าอายุสี่สิบหกอะเด็กลงได้ไหม บอกเลยว่าได้ทันค่ะ แล้วก็เผลอๆผิวดีกว่าคนอายุ สามสิบด้วยซ้ำนะคะ แค่เราทำ สิ่งนี้ก่อนนอนนี่แหละก็คือ วิธีการล้างหน้าให้ถูกต้องให้สะอาดหมดจดนะคะ แล้วก็บำรุงผิวก่อนนอนนะคะ รีดน้ำเหลืองบ้างถ้าเรามีความขยันมากกว่าเดิมนิดนึงนะเราก็รูดไปนะคะ ผ่อนคลายการนวดหน้าอ่ะสังเกตได้ว่าคนที่ดูแลกับคนที่ไม่ได้ใช้อะไรเลยอะใครสวยกว่ากันคุณว่า คุณว่าคนที่เขาบอกว่าไม่ได้ใช้อะไรเลยตื่นมาก็เป็นแบบนี้ก็คือไม่สวยไง คนที่เขาดูแลตัวเองอะเขาสวยกว่าแน่นอนนะจ๊ะนะ เดี๋ยวครีมซึมเข้าหน้าแล้วก็ good night นะ ส่งทุกคนเข้านอนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว